สวัสดีพี่น้อง จะทำอะไรนี่นะ สลัด อันนี้คือเห็ดที่ไปเดินออกกำลังกายและได้มานะ ส่วนอันนี้เป็นพริกหยวกใหญ่นะ สีแดง จะทำอะไรจ้าวันนี้ ใส่เกลือค่ะ คุณพี่นะกินเค็ม เกลืออีกนิดหน่อย เราจะให้ความนัว อุ้ย อุ้ย รสดี แน่ งานเข้า ขอกินน้ำหน่อยนึง เกลือเหี่ยโจกลงมาโลด พริกไทยค่ะ กระเทียมผงนะคะ มาใส่แน่มันอยากชื้น สาเหตุที่มันชื้นคือเวลาเฮ็ดกับข้าวแล้วเฮามาเขย่าตอนมันร้อนๆ แล้วอายร้อนมันจะเข้าไปเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ อันนี้ก็คือขึ้นฉ่ายแบบแห้งนะคะ เพชรซีเรีย เราก็จะใส่หมูลงไป แม่น้อยใช้เป็นหมูผสมเนื้อนะคะ หมูบดผสมเนื้อ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เดี๋ยวแม่จะใส่ไข่ลงไปด้วยค่ะ ไข่หน่วยน้อยใส่สองหน่วยเด้อ ไข่แบบน้อยอีหลีพี่น้อง สองหน่วยต่อหน่วยหนึ่ง ปกติ จากนั้นเราก็จะเอาแผ่นแป้งทาโก้นะคะ มาห่อ วันนี้เราจะทำเป็นโรเนื้อ โรหมูกับเนื้อใส่เห็ด สิเอิ้นเมนูหยังล่ะ เอิ้นอีหยังก็ได้ดอกเนาะ เป็นเมนูได้เห็ดมาก็เลยเอามาเฮ็ดดัดแปลงปรับเดี๋ยวนี้เลยจ้ะ คิดเดี๋ยวนี้แล้วก็ทำเดี๋ยวนี้แหละ จะให้พ่อใหญ่กินอาหารเย็นนะคะ แผ่นแป้ง เขาเรียกหยัง แผ่นแป้งทาโก้มีขายนะคะ นี่ค่ะ ตัดแบบนี้นะคะ เอาแผ่นวางลงไป เห็นชัดบ่ เพราะว่ากล้องขากล้องแม่น้อยมันไม่โอเคนะ ใส่ลงไปค่ะ ให้เต็มแผ่นนะคะ เฮ็ดกินเองบ่ต้องไปยั้งมันค่ะ เครื่องปรุง จัดไปให้เต็มที่ จากนั้นก็ใส่ชีสนะคะ วันนี้ซื้อเป็นทาโก้นะคะ ทาโก้ชีส แม่น้อยบ่กินชีส ซื้อมาเฮ็ดสองเมนู ก็ซื้อมาถุงน้อย ก็เหลือเฟือนะ นี่ค่ะ ใส่ไป แล้วก็ม้วนนะคะ ม้วนไปจ้ะ เฮาสิเหลือขอบไว้หน่อยนึงนะคะ ปลายมันนะ เพื่อเฮาม้วนไปละ มันจะได้เป็นจุดจบพอดี จากนั้นเราก็จะหั่นนะคะ หั่นกลางหนึ่งท่อน แล้วก็มาหั่นกลาง ก็จะได้อันหนึ่งสี่ท่อนพอดี เราก็จะมาเรียงแบบนี้นะ เดี๋ยวแม่น้อยก็จะเฮ็ดให้เสร็จ ทั้งสาม ทั้งเงินทั้งหม้อนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อย เปิดเตาอบวอร์มไว้แล้วนะคะ วอร์มเตาอบไว้แล้วเรียบร้อย <coughs> จากนั้นความที่พ่อใหญ่ลาวบ่มักกินอีหยังที่มันแห้งกรอบ แม่น้อยก็เลยจะเฮ็ดให้มันนุ่ม ใส่นมค่ะ ตามด้วยไข่ เตาอบกำลังทำงานนะคะ ใส่พริกไทยค่ะ เกลือ เมื่อกี้นี่ก็เกลือนะ <laughs> ได้เมี้ยนครัวใหม่นะ วันนี้ก็จะเกลือนิดหน่อยนะจ๊ะ ตีเกลือกับไข่ นี่เลย เราก็จะราดลงไปเลยค่ะ ราดลงไปตามรอยแยก ช่องว่างของแป้งนะ แผ่นแป้งมันจะได้นุ่ม เดี๋ยวสักพักมันก็จะดูดนะคะ แผ่นแป้งก็จะดูด ดูดเอาน้ำไข่น้ำนมเข้าไป มันก็จะนุ่มสำหรับใครที่ชอบแบบกรอบ ก็ใส่แต่ไข่ลงไปนะคะ ข้างนอกมันจะแห้งๆสินะ แต่ว่าพ่อใหญ่เราบ่ชอบ ก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้ให้เรานะคะ โอเค เขย่านิดหน่อย เพื่อให้มันซึมลงไป ตอนนี้ก็รอมาดูข้างหน้าค่ะ เมนูจากใจเหมือนเดิม แม่หน่อยจะอบอยู่ที่ไฟ200นะคะ ไฟ200อันนี้150อันนี้200เนาะ บนล่างค่ะ เดี๋ยวเอาเข้าอบก่อนนะจ๊ะ รอเตาอบยังบ่ฮ้อนเฮาก็มาเบิ่งเห็นบ่คะสักพักหนึ่ง พอได้สักพักหนึ่ง ไข่กับนมก็เริ่มซึมเข้าไปในแผ่นแป้งก็จะนุ่มขึ้นนะคะ นี่แม่น้อยจะเอิ้นเมนูโรรวมใส่เห็ดนะจ๊ะโรรวมใส่เห็ดเนาะเพราะว่ามันมีทั้งหมูและเนื้อเอิ้นง่ายๆก็โรรวมใส่เห็ดโรรวมโรรวม พอสุกประมาณ90นาที90%นะคะแม่น้อยจะเอามาโรยชีสอีกรอบหนึ่งนะคะ ที่ไม่โรยชีสพร้อมเลยเพราะว่าต้องการให้ชีสมันอยู่ข้างหน้าแล้วก็มันจะเกรียมๆนะจ๊ะ เราก็จะใช้วิธีโรยแบบนี้ชอบเยอะชอบมากชอบน้อยแล้วแต่จริงๆข้างในเราก็ใส่ชีสแล้วนะคะ นี่ค่ะเราจะมาโรยแล้วก็จะเอาเข้าไปอบให้ชีสมันเกรียมนะคะอันนี้สุก 90% แล้วนะคะ สวยน่ากินละสิ เสร็จแล้วเรียบร้อยออกมามันก็จะฉ่ำๆโรย ผักขึ้นฉ่ายป่นนะคะ ก็เสร็จเห็นไหมก็จะออกเกรียมๆ เจ้าของคนกินนะ เห็นแล้วอือหืออือหือมาสั่น ถ้าตักขึ้นมาชิดก็จะเยิ้มจะยืดเลยนะ ไม่อยากจะตักนะอยากให้คนเขากินนะตักเอง เพราะว่าเพิ่นยังบ่กินเนาะเพิ่นจะไปงานมันเกิดก่อน เนี่ยน่ากินอย่างนี้แหละจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะ นี่ไง เนี่ย ว้ายมันก็จะช่ำๆแต่มันต้องพักให้เย็นนี่ นี่มันก็สิเป็นชิ้นไผ่ชิ้นมันนุ่มๆแบบนี้นะจ๊ะ นี่ ไปทำดูนะรับรองว่าแซ่บชัวร์ไม่มั่วนิ่มแล้วกันนะจ๊ะ เอาง่ายๆก็คือ โรเห็ดสองใจแล้วกัน ตั้งอันนู้นอันนี้เป็นโลเห็ดสองใจแล้วกันเนาะจ้า